น้องครับข้อนี้นะครับ เราจะเห็นว่าสามเหลี่ยม บี ดี ซี นะครับเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีมุมที่ฐานกลางเท่ากันนะครับ มุมที่ฐานคือมุม D dog นะครับกับมุม C cat น้องๆครับนำหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบสี่สิบนะครับ มันจะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นนะครับให้นำหนึ่งร้อยสี่สิบไปหารด้วยสองนะครับ มันจะเหลือมุมละเจ็ดสิบองศา น้องๆครับคุณสมบัติต่อไปก็คือ มุมภายในสี่เหลี่ยมที่บรรจุอยู่ในวงกลมนะครับจะต้องมีผลบวกของมุมตรงข้ามเนี่ย เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับให้น้องมองว่า A B C D เป็นสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่านี้เจ็ดสิบองศานะครับมุมตรงข้ามก็คือ A มุมตรงข้ามก็คือ A จะต้องบวกกับเจ็ดสิบได้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ คำตอบข้อนี้จึงตอบหนึ่งร้อยสิบองศาครับ ต่อไปนะครับข้อสี่ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับความยาก แต่ก็ยังไม่ยากนะ คุณสมบัติข้อสี่มีกี่ข้อ มีแบบฝึกให้น้องทำถึง ยี่สิบข้อครับโอ้โห ลองดูนะครับ เป็นไงบ้างครับคิดออกหรือยังข้อสี่ A D B C น้องครับอย่าลืมนะครับเมื่อวานพี่บอกแล้วว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะเรื่องวงกลม สองด้านนี้ โอ เอ กับ โอ บี เนี่ย เป็นด้านประกอบมุมยอดนะครับจึงทำให้มุม B boy กับมุม เอ แอ นะครับจะต้องมีขนาดเท่ากันเพราะเป็นมุมที่ฐาน นำหนึ่งร้อยแปดสิบไปลบกับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับมันจะเหลือห้าสิบ เราก็นำห้าสิบไปหารด้วยสองนะครับจะเหลือมุมละยี่สิบห้าองศา ตรงนี้ก็ยี่สิบห้าองศา น้องๆครับ เช่นนี้ มุมที่พี่ใส่สีแดงตรงนี้นะครับ มันจะกลางยี่สิบห้าบวกห้า อ่า สามสิบนะครับมันจะกลางห้าสิบองศา นะครับ น้องๆครับซึ่งสีแดงเนี่ย เป็นมุม นะครับภายในสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลม นะครับเป็นมุมตรงข้ามกับมุม x พี่จึงนำหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับไปลบห้าสิบคำตอบข้อนี้คือ x เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบองศาครับ อ่าเท่าไหร่ห้าสิบห้าใช่ไหมเออ พี่กำลังดูว่าน้องหลับหรือเปล่า หนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วย ห้าสิบห้าได้อะไรหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แสดงว่ายังไม่หลับ เรียบร้อยครับ x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศา เรียบร้อยอ่าต่อไปครับข้อห้าลองดู ลองทำดูซิเออ ดีมากครับปรึกษากันได้ครับลองทำดูดีมากครับเด็กตานี เด็กณราณราสิกขาไรและนาราธิวาส น้องครับตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าตรงนี้เจ็ดสิบแปดองศานะครับ มุมตรงข้ามก็จะกลางเจ็ดสิบแปดองศาเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบแปดองศา น้องๆครับยี่สิบสองบวกกับเจ็ดสิบแปด มันจะกลายเป็นหนึ่งร้อย นำหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับไปลบด้วยหนึ่งร้อยนะครับ มุมนี้ก็จะเหลือแปดสิบองศาเพราะผลบวกของมุมภายในสามเหลี่ยมต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ทีนี้นะครับพี่ขอใช้สีแดง น้องๆครับสีแดงตรงนี้นะครับแปดสิบบวกกับสามสิบ แปดสิบบวกกับสามสิบ มันจะได้หนึ่งร้อยสิบ แปดสิบบวกสามสิบมันได้หนึ่งร้อยสิบ น้องๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุม x เนี่ยเป็นมุม นะครับตรงข้ามกับหนึ่งร้อยสิบ สี่เหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม เราจึงนำหนึ่งร้อยแปดสิบ ไปลบหนึ่งร้อยสิบคำตอบข้อนี้คือเจ็ดสิบองศาครับ คำตอบข้อนี้คือเจ็ดสิบองศา ต่อไปนะครับ